สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ₺าเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง อากาศดีคัก เลาะอยู่ทุ่งนานี่ครับพี่น้อง โอ้ ต้นมะเงาะ ต้นมะเงาะเนี่ยนี่ กำลังเห็นต้นมะเงาะ ต้นซอดกล้วยพี่น้อง อากาศดีนะครับ อากาศตอนเช้าๆ ช่องกานต์ชัย ₺าเพลิน OFFICIAL พาพี่น้องเลาะมื้อนี้ ฝนตกครับมื้อวานนี่ ฝนตกหนักเลยนะครับ กล้วยก็ออกขนาดเลย อย่าไปเอาอย่างนี้ พาไปเบิ่งสวนฝั่งนั้น ถือว่าออกกำลังกายเนาะพี่น้องนะครับ เอาหยัง นี่เด้ขวด ซื้อน้ำมัน ฮะ เดี๋ยว อันหนึ่งอยู่นำลาวพุ้นมั้ง ขวดเดียวก็พอก่อน คือฝนสิตกนั่นแหละพี่น้อง อากาศครึมๆ อากาศครึ้มฟ้า ซื้ออันเดียวมาก่อน อุ้ย ตัดคันนาแล้ววะ เออ อากาศดีมื้อนี้ ซุมนี่แล่นมาอีกแล้ว โอ้ อากาศร่มเย็นนะครับ ยามเช้าๆ นี่ อยู่ไสแกลลอน แกลลอนอยู่ท่อ อยู่ปอกน่ะ อยู่ปอกแม่นบ่ 12 บ่ มื้อนี้ 12 บ่ 12 ล่ะพี่น้อง 2 มื้อ อีก 2 มื้อ โอ้ยน้ำหลาย น้ำหลายคัก กระชายปลูกทางไหนอ่ะ
เดี๋ยว
พาพี่น้องมาเบิ่งกระชาย
ลายพักขา ขาแตกยอด
ใส่
แล้วแตก
คือสิแตกแล้วแท้
กินอะไร แตกยอด
โอ้
ขาไล่น้ำ
ผักขะอะไรน้ำ โอ้แตกแล้วตัวนี้ ติดเร็วเนาะ
ติดแล้ว
ผักขะพี่น้อง
น้อย
นี่แตกแล้วนี่
พักขาค่อยๆมีเลย ขายกำละ10ละ10
โอ้ คือติดเร็วแท้วะนี่
ติดแล้ว
ผักขะไร้หนามมาจากโคราชบ่นี่
จะอมไร้น้ำ
ชะอมไร้หนามนะครับ ประมาณ20ต้นแล้วมั้งเนาะ
10ต้น
ป๊าด โอ้แตกเร็วว่าผักขาพอปลูกอยู่แล้วนี่ มีซ้ำนี่แม่นบ่นี่
แต่ นี่แหละ
10ต้นแม่นบ่
10ต้น ฟังนี่4ต้นฟังนี่6ต้น
ใช่ฟังน่ะ
ฟังนี่เด่น
อ๋อ แตกหมดแล้วเนาะผักขาเนาะ
เห็นบ่ทีนี้ มึงอะพวนดินแล้วก็มันแตกหยอดทีนั้นหรอ
ลำไยนี่ใส่ปุ๋ยเลยได้เนาะ
ใส่กูหดน้ำกูมือได้มือละกู
ผุดแตกคือหยังนี่
แตกหยอดละบาด
ลำไย
ดูแลมันก็ทีนี้ ข้าวเดียว
กักตัววันที่ 12แล้วนะครับ
มะเขียบก็ติดแล้วมะเขียบ
ติดบ่
ติดแล้วมะเขียบมะเขียดามัน เดี๋ยวเบิ่งมะเขียดามันแตก
ได้หยังกินมื้อนี่ไข่เจียวบ่
ไข่เจียว เขามีอยู่ พ่ออยู่นี่
อุ่นเอา
จะหน่อย ใช่
โอ้ ปาดหมักเดือพี่น้อง หมักเดือมันสุก หมักซีดา นี่ครับกระชาย ผุดปาด ปลูกเมื่อไรครับ นี่สวนจะเป็นสวนกระชายนะครับนี่ ปาด เป็นแถวสุดลงนะครับ กระชายกระชายผุด ผุด สวนกระชายครับพี่น้องสวนกระชายผุด ผุด ปาดสุดลงเลย มีแต่กระชายทั้งนั้นเลยนะครับนี่ กระชายนะครับ กระชาย โอ้ ปลูกบักหลายหนึ่งตัวนี้ ย่านแต่หญ้านี่แล้วขึ้น จ้างคนมาเอาหญ้าได้บัดนี้ ครับพี่น้อง กระชายนะครับ แถวนี้จะเป็นปลูกกระชายหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้น โอ้ บรรยากาศตอนเช้าสดใสนะครับ <coughs> เสียงน้ำไหล เสียงน้ำไหลพี่น้อง แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ชีวิตคนเรา ไม่ต้องอะไรมากมายพี่น้อง อยู่ให้มันมีความสุข พุ้น ป๊าด น้ำไหล ข้าวงามงาม อันนี้คือคลองน้ำนะครับ น้ำไหล น้ำฮอง เขาเอิ้นว่าน้ำฮอง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดใหม่ ถืกเลขก่อน ถืกเลขก่อน โอ้ย หมู่บ้านเสียดายเลขคัก ซื้อ 772 ออก 771 เอาใหม่ บุญบ่ทันฮอด บุญบ่ทันฮอด อันนี้ก็จะเป็นพวกทุเรียนนะครับ กำลังแตกยอด แตกยอด กำลังแตกยอด คือแตก คือตายวะ กำลังแตกยอดพี่น้อง แตกยอดใหม่พี่น้อง แตกยอดใหม่ แตกยอดใหม่ครับ โอ้ หมากสีดากับ อันนี้จะเป็นหมากสีดานะครับ ทุเรียนก็ใส่ปุ๋ยไปวันก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยไปวันก่อนนะ ชุ่มชื่นนะครับพี่น้อง กล้วยก็กำลังขึ้น ก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับ กำลังแตกยอด แตกยอดนะครับ โอเคอยู่ โอ้ คลิปนี้ถ่ายโดนๆ ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ บักพริกมันบ่ได้มาเก็บพริก กล้วยก็กำลังแตกยอดครับ อุ้ย สวยๆ ต้นนี้สวยมาก แข็งแรง แข็งแรง อันนี้ก็กำลังแตก ต้นนี้นึกว่าตายแล้วนี่ กำลังแตกยอด ปลูกพอได้กิน โอ้ โอเค โอเค โอ้ ต้นนี้ก็สวยมากเลยนี่ มันก็แตกยอด แตกยอด ต้นกล้วยก็กำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ย แมงกิน เดี๋ยวต้องไปหาอะไรมาฉีด แมงกินใบมัน นั่นนี่ก็ลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็กำลังแตกนะครับนี่พี่น้อง เขาก็ปลูกไปเรื่อยๆ นะครับ มีส้มโอ มีทุกอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นนะครับ ลิ้นจี่ห้าต้น สวย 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 ถืกปุ๋ยแล้วก็สวยครับ ถูกปุ๋ยแล้วก็สวย โอเคเลย ทุเรียน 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 มังคุด กำลังใหญ่ กำลังสวยนะครับ นี่ โมซานคิงเด้นี่ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ต้นนี้ เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ ทุกกำลังใจ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม สีดากำลังแตกพี่น้องเอ้ย กำลังแตก ปลูกใกล้ๆ กัน อันนั้น ก็จังอัน สุดยอด อากาศดีดีพี่น้อง ต้นนั้นก็ใหญ่ ต้นนั้นก็ปีกว่านี่ ต้นนี้ก็ปีกว่านั่นนี่ กำลังแตกยอดพี่น้อง อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปมื้อก่อนนะครับนี่ ทุเรียนนะครับ ต้นพุ้นก็ใหญ่ เอา อากาศดีดีพี่น้อง ลมหิวหิว ลมผิวผิว ลมหิวหิวครับ ปีหน้าคือสิดกอยู่ครับ หมากเงาะต้นนี้ ต้นใหญ่มีสามสี่ห้าต้นเนอะ นี่ก็ต้นลำไยนะครับ ใส่ปุ๋ยไปวันก่อนนะครับ นี่แหละสิได้กินนะต้นนี้แหละพี่น้อง 3 ปีแล้วนี่ 3 ปีแล้วนะครับนี่ อู้ย ลม ลมวอยวอย ต้นนี้งามๆ 3 ปีแล้วครับต้นนี้ ใส่ปุ๋ยไปวันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็หมากพี่น้อง พอเกินอีกปี 2 ปีก็หมาก ก็หมากนะครับ โอ้ ตะไคร้ก็มีแต่งามๆ ลมดีจังเลย อยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปไสมาไส เลาะสวนเลาะหั้นเลาะนี่ พี่น้องก็เบิ่งไปนำกันนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ข้าอยู่อันร่มดีเนาะ อยู่นี่เนาะ บรรยากาศดีมากเลย เพิ่นพักผ่อนเด้ เออ แล้วนอนเดิกได้ พูด เฮ้ยเลย พูดเลย เฮ็ดหยัง โอ้ เอา ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ